จากขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ เราเปลี่ยนเบอร์จากเบอร์เก่า เป็นเบอร์ใหม่ จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งรหัส สี่ ตัวไปที่เบอร์ใหม่นะครับ จดเลข สี่ ตัวไว้แล้วก็มากรอกลงในขั้นตอนของเรานะครับ มันก็จะเป็นทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนนี้คือผมเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว เอาเลข สี่ ตัวกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาตรงการตั้งค่าหรือ setting อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ถ้ามาตรง setting แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จะมีคำว่าแชทเห็นไหมครับแชทที่อยู่ด้านบนสุดนะ เราคลิกเข้าไปตรงคำว่าแชทภาษาไทยก็จะเขียนว่าแชทนะครับ ทีนี้ไปตรงที่ Backup นะครับ คือการสำรองข้อมูลเนาะสำรองข้อมูลที่เราแชทกับเพื่อน สื่อสารกับเพื่อนนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้มันหายให้มันเป็นปัจจุบันณตอนนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงสำรองข้อมูลหรือว่าตรง Backup นี่ครับ ข้างบนสุดนะ คลิกได้เลย คลิกไปเสร็จมันก็จะโชว์นะครับว่า Backup ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ ให้ Backup ไป Google Drive โดยใช้อีเมลอะไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะคลิกไปที่ Backup ไปที่ Google Drive นะครับ มันก็จะถามให้เราอนุญาตนะครับ ก็ติ๊กก็ตรงคำว่า allow นะครับ หรือว่าอนุญาตนะครับปึ๊บทีนี้มันก็จะขึ้นมาว่า เป็นเหมือนขั้นตอนที่บอกว่า เราอนุญาตนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นในในในไลน์นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลบางอย่างเราก็จะถูกแชร์นะครับ ไปที่ ไลน์ และ Google Account นะครับ หลักๆก็คือเขาจะบอกว่าข้อมูลบางอย่างของเราจะโดนแชร์ผ่าน ไลน์ และก็ Google Account นะครับ ของผมมันไม่มีความลับอะไรก็คลิกอนุญาตก็คือ allow นะครับ ด้านขวานะครับ คลิกปุ๊บ ก็จะทำการสำรองข้อมูลหรือว่า backup สุดท้ายมันก็บอกว่าประวัติของการแชทนะครับ ได้ผ่านการ backup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกโอเค